สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับนัทนะคะ ในช่วงกินเที่ยวทั่วไทยค่ะ และวันนี้น่าจะพาท่านผู้ชมไปที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เพราะว่าที่นั่นนะคะเขามีกิจกรรมของสื่อมวลชนกันค่ะ สื่อมวลชนนั้นไปบริจาคสิ่งของเครื่องนุ่งห่มกันหนาวนะคะ ให้กับน้องๆและผู้ยากไร้ค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ ทางสโมสรสื่อมวลชนภาคเหนือของเราก็ได้มีโอกาสได้ไปร่วมกิจกรรมนั้นด้วยนะคะ ภายใต้ชื่อโครงการสื่อมวลชนเชียงใหม่ซับไออุ่นค่ะ เราไปชมภาพกิจกรรมนั้นพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
เท่าที่เห็นเนี่ยในการเดินทางมาตั้งแต่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งในนามของหนังสือพิมพ์เชียงใหม่นิวนะครับแล้วก็ ชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีคุณธานีสุวัฒนาเป็นประธาน แล้วก็ผมในฐานะเป็นรองประธานชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมกับองค์กรต่างๆของจังหวัดนะครับ โดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็ มีอีกหลายจุดนะครับที่ได้ร่วมใจกันในเรื่องของบริจาคในเรื่องของการเงินเสื้อผ้าข้าวสารนะครับ และผ้าห่ม ซึ่งมามอบให้กับพี่น้อง ชาวอำเภอแม่อาย โดยเฉพาะบ้านสันต้นดู ซึ่งการเดินทางเราก็ค่อนข้างจะสนุกด้วยนะครับ เป็นการท่องเที่ยวไปในตัว แต่ว่าในจุดมุ่งหมายปลายทางของเรานั้นคือการเอาของเนี่ยมาแจกพวกผู้ยากไร้ ซึ่งภาพต่างๆที่ทาง ได้ออกไปแล้วนะฮะได้ออกไปแล้วก็หมายถึงว่าที่ผ่านสายตานั้นก็คือส่วนหนึ่ง นะครับจากเด็กๆแล้วก็จากนั้นเนี่ย โดยเฉพาะที่ ท่าทรายโชคอนันต์ที่เรามารวมจุดกันตรงนี้ตรงข้ามกับเมืองยอน ซึ่งถ้าเมืองยอนนี่คือตรงข้ามกับพม่า เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปแจกตรงจุดนั้นมันค่อนข้างอันตรายนิดนึงเพราะฉะนั้นก็เลย ขอแรงพ่อหลวงศาลแล้วก็ชาวบ้านและท่านสจ นะครับประจำ อำเภอ ของสันต้นดูแม่อายสันต้นดูมาช่วยกันแล้วก็โดยเพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆนี้ก็เป็นความรู้สึกที่ดีต่อกัน แล้วเราก็ให้ความรู้สึกที่ดีกับ คนผู้ด้อยโอกาสด้วย
กลุ่มเชียงใหม่กรุ๊ปของเราเป็นกลุ่มมอเตอร์ไซค์เล็กๆนะครับที่ทำกิจกรรม เกี่ยวกับสังคม วันนี้มีสจ ที่เป็นสมาชิกเชียงใหม่กรุ๊ปนะครับมาร่วม2ท่าน ท่านแรก ท่านณรงค์ดาวรามสจ.อำเภอสันทรายนะครับท่านที่2ท่านสจ.ทวินกาลหงษ์สจ.อำเภอเชียงดาว และกลุ่มเชียงใหม่กรุ๊ปนะครับ สำหรับการมาครั้งนี้ เรามาแจกของที่อำเภอแม่อาย ก็รู้สึก เห็นภาพแล้วประทับใจครับ เราดีใจและเป็นกิจกรรมของกลุ่มเรา ซึ่งทำกันเป็นประจำขอบคุณครับ
ในนามของชาวบ้าน นะครับที่ ชมรมผู้สื่อข่าว ของเชียงใหม่นะครับ ได้นำของ เอามา มอบให้แก่ ชาวบ้านของผมผู้ยากไร้นะครับในเขตของแนวชายแดน ซึ่งห่างไกลต่อความเจริญ ซึ่งมีอาชีพ ของการเกษตรและรับจ้าง ไม่เพียงพอต่อการเป็นอยู่ นะครับผมมีความยินดีนะครับ และซึ้งในน้ำใจแทนชาวบ้านของผม ทุกท่านนะฮะที่ ได้ช่วยเหลือมายัง อบก.ชมรมผู้สื่อข่าวเชียงใหม่สจ.แห่งจังหวัดเชียงใหม่คือท่านอุดรพันธ์นะครับขอขอบคุณครับ
ค่ะและนั่นก็คือกิจกรรมนะคะของสื่อมวลชนและองค์กรต่างๆค่ะที่ร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันนะคะบริจาคสิ่งของเพื่อพี่น้องชาวไทยของเราได้อบอุ่นกันค่ะและสำหรับในช่วงกินเที่ยวทั่วไทยวันนี้นัทก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ